สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอดบีเช่นเคยนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะคะสำหรับหวยยี่กีนะคะ กลับมาพบกับแอดบีนะคะกับช่อง MissBee ยี่กีพารวยนะคะ และก็ช่อง B นะ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะมาวางสูตรหวยยี่กีของห้องรวยนะคะ ประจำวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ซึ่งสูตรที่จะใช้นะคะมี 2 สูตรนะคะ สูตรเด่นแล้วก็สูตรรองนะคะ สูตรเด่นแล้วก็สูตรรองนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะแอดฝากคนที่เข้ามาดูนะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ให้แอดด้วยนะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปลงทุกๆวันนะคะ โอเคมาเริ่มเลยนะคะ สูตรยี่กีห้องรวยวันนี้นะคะ วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 64 นะคะ สูตรเด่นนะคะที่จะใช้นะ สูตรเด่นนะคะ สูตรเด่นนะคะ เด่น มีสูตรเด่นกับสูตรรองนะคะ สูตรเด่นแอดก็จะใช้เป็น100นะคะ ลบ10บนนะคะ ลบ1นะคะ แล้วก็เพิ่ม1แต้มนะคะ เหมือนเดิมนะ ถามว่าเลขกำลังวะเห็นไหมเอ่ย นะคะ เด่นร้อยเด่นลบร้อย ร้อยลบ10บนลบ1นะคะ เพิ่ม1แต้มนะคะ ถามว่าเลข1คืออะไร เลข1ก็คือเลขกำลังวันนะคะ เลขกำลังวันทุกคนลองไป search หาใน Google นะคะ ไป search หาใน Google นะคะ ก็จะเจอนะสำหรับทำ100ลบ10นี่คือได้มายังไง100ลบ10ก็คือ แอดจะเอาหลักร้อยมาลบกับหลัก10นะคะ ลบก็คือ ตอนนี้มันเป็นข้างแรมนะคะ เราจะใช้ลบนะ เห็นไหมลบทั้งสอง ถ้าข้างขึ้นนะคะ ก็จะใช้เป็นบวกนะคะ ตอนนี้เป็นข้างแรมอยู่นะ แอดก็จะเป็น100ลบ10ลบ1นะคะ ตามนี้นะ ดูคลิปให้เข้าใจนะคะ ดูในการที่แอดพูดไปให้ฟังนะคะ จะได้ไม่ต้องถามอีกหลายๆรอบนะคะ อันนี้คืออธิบายให้ฟังแล้วนะคะ ทุกๆคนนะคะ ที่ยังไม่เข้าใจนะ ไม่ใช่ว่ากดข้ามกดข้ามไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะไม่เข้าใจนะคะ อันนี้คือแอดอธิบายให้ฟังนะหลักการของการคิดสูตรนะคะ โอเคมาเริ่มเลยนะคะ ลอง สูตรรองก็คือเหมือนเดิม100ลบ10บน ลบ2นะคะลบ2คือสูตรรองเพิ่ม1แต้มเหมือนกัน เพิ่ม1แต้มเหมือนกันนะคะ เลข2ก็เหมือนกันค่ะเป็นเลขกำลังวันนะคะของวันศุกร์นะ เราจะมาหารอบที่30รอบที่31นะคะแล้วก็จะใช้รอบที่30คิดนะคะ รอบที่30คิดนะคะรอบที่30ผลหวยก็คือ682 08นะคะ68208นะคะเราก็จะใช้100ลบ10นะคะใช้สูตรเด่นก่อนนะแอดจะใช้สูตรเด่นนะคะ สูตรรองก็คือเราก็ลองไปทำกันดูนะคะสูตรเด่น ก็จะเป็น6ลบ8นะคะ6ลบ8นะ ก็จะเป็น6ลบ8นะคะ100ลบ10นะคะ6ลบ8 6ลบ8นะคะ เท่ากับ ติดลบ2นะคะแล้วก็เอานำติดลบ2ไปลบกับ1นะคะเลขกำลังวันนะ ลบกับ1ก็จะได้เท่ากับติดลบ3นะคะเพิ่ม1แต้มก็จะเป็น2นะคะไม่ใช่3แล้ว4นะถ้าติดลบต้องนับลงนะคะเป็น3กับ2รอบที่31นะคะผลที่ออก479 93นะคะ479 93นะคะ3มานะคะ3มานะ3มานะคะ3มาล่างนะต่อไป4ลบ7 4ลบ7เท่ากับติดลบ3นะคะนำไปลบ1นะคะ ก็จะเท่ากับติดลบ4นะคะนับเพิ่ม1แต้มเป็น3นะคะรอบที่32นะคะผลหวยที่ออก1 5 6 8 2 1 5 6 8 2นะคะ1 5 6 8 2รอบนี้หลุดนะคะรอบนี้หลุดนะ รอบที่32นะคะก็จะเป็น1ลบ5เท่ากับติดลบ4นะคะนำติดลบ4ไปลบกับ1นะคะ ติดลบ4ลบ1ก็เท่ากับติดลบ5นะคะติดลบ5นะเพิ่ม1แต้มเป็น4นะคะรอบที่33นะคะรอบที่33ผลหวยที่ออก9 3 8 7 4นะคะ9 3 8 7 4นะคะมา4นะคะมา4นะ ต่อไปรอบที่33ไปหารอบที่34นะคะ9ลบ3เท่ากับ ติดลบไม่ใช่ค่ะ ก็จะเป็น6นะ9ลบ3เท่ากับ6นำ6ไปลบกับ1นะคะเท่ากับ5นะนับเพิ่ม1แต้มนะคะถ้าบวกนะ เห็นไหมไม่ได้ติดลบนะคะนับเพิ่มก็จะเป็นเลข6นะ รอบที่34ผลที่ออก 3 8 9 9 5 3 8 9 9 5 เด้ง 5 นะคะ รอบที่ 34 ไปหารอบที่ 35 นะคะ ก็จะได้เป็น 3 ลบ 9 เท่ากับติดลบ 6 นะคะ แล้วก็นำไปลบกับ 1 เท่ากับ ติดลบ 7 นะคะ 3 ลบ 9 ลบ 1 โอเค ติดลบ 7 นะ เพิ่ม 1 แต้มเป็น 6 นะคะ รอบที่ 35 ผลที่ออกนะคะ 5 2 0 2 1 5 2 0 2 1 นะคะ รอบนี้หลุดนะคะ รอบนี้หลุดนะ รอบที่ 35 นะคะ 5 ลบ 2 เท่ากับ 3 นะคะ ลบ 1 เท่ากับ 2 นะคะนับเพิ่ม 1 แต้มเป็น 3 นะคะ รอบที่ 36 นะคะ รอบที่ 36 นะ ก็จะเป็น 7 1 3 7 2 นะคะ 7 1 3 7 2 นะคะ เด้งบนเด้งล่างนะคะ รอบนี้เด้งบนเด้งล่างนะคะ เด้งบนเด้งล่างนะคะ ส่วนรอบที่ 36 นะคะ 7 ลบ 1 เท่ากับ 6 นะคะ 6 ลบ 1 เท่ากับ 5 นะคะ 5 นะเพิ่ม 1 แต้มเป็น 6 นะคะ รอบ 37 ผลหวยที่ออกนะคะ 0 5 0 8 นะคะ 8 8 5 0 7 8 นะคะ 8 5 0 7 8 นะคะ เด้ง 5 นะคะ เด้ง 5 นะคะ ต่อไป 8 ลบ 5 นะคะ เท่ากับ 3 นำ 3 ไปลบกับ 1 เท่ากับ 2 เพิ่ม 1 แต้มนะคะ เป็น 3 นะ รอบที่ 38 นะคะ ผลที่ออก รอบที่ 38 นะคะ ผลที่ออกนะ รอบที่ 38 นะคะ ผลที่ออกก็คือ 8 7 2 6 5 นะคะ 8 7 2 6 5 นะคะ เด้ง 2 นะคะ เด้ง 2 นะ รอบที่ 38 นะคะ ไปหา 39 นะคะ 38 ไปหา 39 นะคะ 8 ลบ 7 เท่ากับ 1 นะคะ 1 ลบ 1 เท่ากับ 0 นะ เพิ่ม 1 แต้มเป็น 1 นะคะ รอบที่ 39 นะคะ ล่าสุดเลยนะ เดี๋ยวแอดดูผลหวยก่อนนะคะ รอบที่ 39 นะคะ 1 3 5 0 9 1 3 5 0 9นะคะเด้ง1เด้ง0นะคะ1ก็คือมาบนนะสำหรับสายวิ่งนะคะส่วนรอบที่39นะคะไปหารอบที่40อันนี้รอบล่าสุดนะตอนนี้ที่ทำคลิปอยู่นะคะ จะเป็นรอบล่าสุดนะคะเห็นไหม นี่นะคะรอบล่าสุดรอบที่40นะ รอบที่40เห็นไหมเอ่ย ไม่ชัดเนาะ โฟกัสก่อนเนี่ยรอบที่40นะคะรอบที่40 15:45นะคะเวลา 15:50นะคะตอนนี้ รอบล่าสุดเลยนะ ก็จะเป็น1ลบ3เท่ากับติดลบ2นะคะนำติดลบ2ไปลบกับ1เท่ากับติดลบ3นะคะ นับเพิ่ม1แต้มนะคะเป็น2นะรอบที่40ผลที่ออกก็คือ2 3 6 9 4 2 3 6 9 4นะคะเด้ง3เด้ง2ลากแตกนะคะเด้ง3เด้ง2ลากแตกนะคะสำหรับรอบที่40นะคะไปหารอบที่41ในอนาคตที่จะถึงนี้นะ2ลบ3เท่ากับติดลบ1นะคะนำเป็นลบกับ1เท่ากับติดลบ2นะคะเพิ่ม1แต้มนะคะก็จะเป็น1นะรอบนี้นะ2กับ1มาดูว่ารอบ41มันจะมี2กับ1ไหมนะคะ โอเคกล้องไม่ชัดนะนี่นะคะรอบที่40นะ2ลบ3เท่ากับติดลบ1นะคะแล้วก็เอา1เอาติดลบ1เป็นลบกับ1เท่ากับลบ2นะคะนะเพิ่ม1แต้มเป็น1นะคะ รอบที่41จะมาไม่2กับ1นะคะจะมาไม่2กับ1นะคะ สูตรนี้นะคะใช้ได้นะคะในของวันที่5นะคะในของวันที่5นะกุมภาพันธ์64นะคะถ้าสูตรเด่นไม่มาใช้สูตรรองนะตามนี้เลยนะคะแอดก็ขอฝากไว้ตามนี้นะคะ สุดท้ายนะคะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของแอดนะคะถ้าไม่เข้าใจยังไงนะคะแอดไลน์มาที่ BBIE 1995นะคะ BBIE 1995นะอันนี้จะเป็นกลุ่มวางหวยของแอดแล้วก็ให้คำปรึกษานะคะ วางหวยนะคะ อันนี้แตกเน้นๆเลยนะคะในกลุ่มนะแตกได้ถอนกันทั้งนั้นเลยนะคะ สำหรับใครจะเข้ากลุ่มนะคะฟังให้ดีนะมีค่าสมัครเข้ากลุ่ม100บาทรายเดือนนะคะ100บาทรายเดือนนะแอดจะบอกตรงนี้ก่อนนะคะจะได้ไม่ต้องแอดมาให้เสียเที่ยวนะ100บาทรายเดือนนะคะรับรองได้ถอนแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้แอดขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ